พวกเรานะตั้งใจฟังเชิญคุณนุ่นครับ
ค่ะเรียนคณะครูทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีนะคะนักเรียนโรงเรียนบ้านวังขวัญทุกคนนะคะ ค่ะ คุณครูนะคะได้มาสอนที่โรงเรียนบ้านวังขวัญนะคะ ระยะเวลาที่อยู่นี่นะคะก็เป็นระยะเวลาสามปีเก้าเดือน นะคะก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะคะรู้สึกรักแล้วก็ผูกพันที่โรงเรียนบ้านวังขวัญแห่งนี้ นะคะ ค่ะตั้งแต่เข้ามานะคะเดินเข้ารั้วโรงเรียนมาเนี่ย ก็เห็นนักเรียนที่โรงเรียนบ้านวังขวัญนะคะเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย นะคะมีระเบียบวินัยในตัวเองเวลาครูพูดหน้าเสาธงนักเรียน ตั้งใจฟัง นะคะ ก็คือมีความเป็นระเบียบวินัยนะคะ ได้มารู้จักกับนักเรียน นะคะได้มาเป็นครูประจำชั้นป หก นะคะตอนแรกที่เข้ามานะคะต่อไปก็ได้ลงมาที่ประจำชั้นป สอง แล้วก็ปัจจุบัน นะคะก็ได้ประจำชั้นป สี่ นะคะได้แค่หนึ่งเทอมก็มีคำสั่งนะคะว่าให้ ให้ไปสอนนะคะที่โรงเรียน อื่นนั่นก็คือโรงเรียนบ้านทุ่งยาว นะคะโรงเรียนบ้านทุ่งยาวซึ่งอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนบ้านวังขวัญนะคะอยู่ห่างจากโรงเรียนบ้านวังขวัญเนี่ยประมาณสามกิโล นะคะ ก็รู้สึกคิดถึงที่นี่นะคะจริงๆก็ไม่อยากย้าย นะคะไม่อยากย้ายแต่ก็มีความจำเป็นที่ต้องต้องย้ายนะคะ ก็เหมือนกับนักเรียนเนาะที่ไม่มีใครที่อยู่ที่โรงเรียนได้ตลอดชีวิตนะคะนักเรียนก็เหมือนกันนักเรียนก็ต้อง เรียนนะคะต้องจบต้องไปศึกษาที่โรงเรียนอื่นนะคะสถาบันอื่น ก็เหมือนกันนะคะการเวลาเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน นะคะก็มีความรักความผูกพันกับนักเรียนนะคะไม่ว่าตัวบุคคลเองแล้วก็สถานที่ที่โรงเรียนแห่งนี้รู้สึกว่านักเรียนเนี่ยโชคดีนะคะที่ได้มา เรียนนะคะที่โรงเรียนบ้านวังขวัญนะคะมีคุณครูที่รักคอยเอาใจใส่นักเรียน นะคะถือว่าเป็นโรงเรียนที่ดีแล้วก็มีคุณภาพ นะคะถึงแม้โรงเรียนของเราจะอยู่ห่างจากตัวอำเภอมากนะคะแต่ก็นักเรียนที่นี่ก็มีความ น่ารักมีระเบียบวินัยนะคะ ค่ะคุณครูก็ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะเป็นเด็กดีนะคะเชื่อฟังคุณครู นะคะบางคนเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านวังขวัญเนี่ยตั้งแต่อนุบาลเลยนะคะจนถึงม สาม เลย นะคะ ก็ขอให้นักเรียน ตั้งใจเรียนนะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ให้ดีที่สุด นะคะ ค่ะคุณครูก็มีเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะ ที่เป็นเด็กดีนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
อ่ะฟัง ในช่วงเช้านี้ คณะครูก็จะ